ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความสนใจมาสมัครเอาแน่ The Audition ของ LAKORN BBA ครั้งที่ 7 ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ แต่ พวกพี่ก็ไม่สามารถรับน้องทุกคนให้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของ performers ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆ อย่าท้อนะ มันไม่ใช่ว่าน้องทุกคนไม่มีความสามารถนะคะ แต่ว่าปีนี้พี่ต้องการมองหาสิ่งสิ่งหนึ่งในตัวน้อง ซึ่งสิ่งสิ่งนั้นคนบางคนอาจจะไม่เหมาะกับในปีนี้ แต่มันอาจจะเหมาะอะไรในปีหน้าๆได้นะคะ น้องๆค่ะอย่าหยุดฝันกันนะคะ
การเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Performer LAKORN BBA ครั้งที่ 7 เนี่ย มันไม่ใช่กิจกรรมอย่างเดียวที่น้องๆจะสามารถเข้าร่วมได้นะคะ
มันยังมีหลาย ๆ โอกาสนะคะที่พี่ๆคอยหยิบยื่นให้น้องๆค้นคว้าหาตัวเองนะคะ ทั้งในส่วนของ LAKORN BBA ฝ่ายอื่น ๆ หรือว่ากิจกรรมในรั้วมหาลัยค่ะ
ใช่แล้ว ก็พี่ๆรู้สึกว่าความฝันอ่ะมันมีค่าเกินกว่าที่ความว่าผิดหวังครั้งเดียวเนี่ยมันจะทำลายทุกอย่างนะคะ
ดังนั้นนะคะพี่ๆก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย สู้ต่อไป อย่าท้อแล้วก็ที่สำคัญ
LAKORN BBA อย่าหยุดฝัน
แต่น้องๆอย่าท้อไปนะคะ โอกาสหน้ายังมีเสมอ
นอกจากนี้ยังมีการ recruitment ครั้งที่ 2 วันเวลานั้น
ขอบูสไว้ก่อนนะคะ LAKORN BBA อย่าหยุดฝัน
LAKORN BBA อย่าหยุดฝัน
ธรรมดาที่เราต้องไว้ วัน